สวัสดีครับเกตครับ มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมาเกี่ยวหญ้าไปให้งัว มาเกี่ยวหญ้าอยู่โรงเรียนบัดนี้ <coughs> เด็กน้อยเลิกโรงเรียนพอดีมาเกี่ยวหญ้าอยู่โรงเรียน มาเกี่ยวมาตัดแหม มากับพ่อสองคนเหมือนเดิม กล้องสั่นแหน่แปลว่ามือบ่นิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ถ่ายจักเท่าใดคลิปแล้วมือยังสั่น <laughs> หญ้ามันบางก็สิบ่ได้หลายง่ายดอก ก็สิบ่ได้เต็มรถง่ายดอกแนมเบิ่งทรง หญ้ามันบางแรง ได้ตัดใบกะเพราเขาถิ้มเดะ <laughs> ซ้ำแต่สิได้แต่ละเข่งเป็นซาวเข่งพู้นเดะพี่น้องจั่งเต็มรถ เต็มรถนี่ก็เอาไปให้มื้อเดียวเบิดแอดแตด งัวหกตัวพู้น คาแต่คุยลืม <laughs> หยับกล้องนำ บัดย้ายมาตัดหม้องใหม่ยังแช่กล้องอยู่หม้องเก่าอยู่พี่น้อง <laughs> คาแต่คุยหลาย ย้อนแสงบ่พี่น้อง บ่น่าย้อนนะเนาะ จะเกี่ยวอิหยังเกี่ยวถุง ได้เวลาไปแบกแล้วพี่น้องได้หลายเติบแล้ว เดี๋ยวจั่งสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งแบกมาใส่รถไว้ซะก่อน ใกล้สิเต็มรถแล้วพี่น้อง พักซะก่อนเซามีแรงซะก่อนเมื่อย เป็นมาอยู่รถ เต็มรถละ ตัดอีกจักสองสามเข่งก็พอแล้ว เดี๋ยวจั่งสิอัปเดตให้เบิ่งอีกพี่น้อง ไปกันเลย มาฮอดนาเรียบร้อยพี่น้อง หมาก็ท่ารับ หมาก็แล่นรับ <laughs> เนี่ยได้อาหารป้อนหมานำ ได้อาหารมาให้หมานำ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็น เดี๋ยวอาหารให้หมาก่อน มีทั้งงัวมีทั้งหมาเลย บ่รู้ มืดแล้วพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันหน้าคลิปใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ